ก็ได้เวลาหนึ่งหนึ่งอีกแล้วนะครับอ้าวเอาออกไม่ได้ติดไหมเนี่ยออกออก คิดว่าจะติดนะเออ นะครับที่ประจำที่เขาพากันหนึ่งหนึ่งกันตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาดิครับยิงเรียกเลยนี่เออ อ่าออกมาแล้วรู้ตัวแล้วมันอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ กระโดดปึ๊บแปลงร่างปึ๊บ เป้งไม่โดนกระโดดซับเป้ง ล่วง ก็ได้มาหนึ่งต่อศูนย์แล้วนะครับผม มาอยู่ในเกมที่สองนะครับผมอ่า เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว อันนั้นนั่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 นไม่ยอมอันนี้ เฮ้ย เป้งแปลงร่าง เป้ง ไง ก็ได้มาสองต่อศูนย์แล้วนะครับผม อันนี้ก็อยู่ในเกมที่สามนะครับเออ นะครับ แต่ว่านี้วิ่งมากระโดดซับ เป้ง โอ้โหตายไวจังเลยครับเนี่ยโอ้โห นะครับตอนนี้ก็สามต่อศูนย์แล้วนะครับผมโอ้โหตะกี้นี้เจอเปิดระยะไกล ดันไปใกล้ พวกพวก ชึบ ปึ๊บ อี เป้งไม่โดนโอ้โหปืนลั่นปืนลั่นโทษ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  เฮ้ย ฮึบฮึบ อ้าวปืนลั่นปืนลั่นเฮ้ย เฮ้ยมึงวาร์ปมาได้ยังไงวะ มึงวาร์ปมาได้ยังไงกัน โอ้ตาตะกี้นี้งงจัดๆครับมาได้ไงก็ไม่รู้นะเออ จังหวะนี้เป้งเอาอ้าว ไม่ตาย เป้งเฮ้ยตะกี้นี่ไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ยิงไม่ตายใช่ไหมตายเลย อ่านะครับ ตอนนี้ก็สี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ว่าไงครับวันนี้ออกมาเป้งสูงไม่โดน เป้ง เอาไว้ เอาวะ เป้งปึ๊บ โดนไม่โดนไม่โดน เป้งเอื้อ โห ยิงคมอยู่นะครับเนี่ย ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สี่ต่อสองนะครับสกอร์เขานำขึ้นมานะครับ ดีครับจังหวะนี้ ตันไปเลยครับน่าจะเห็นแล้วมั้งมาแล้วมาแล้วเห็นแดงๆงูครับงูแดงๆมาเลย เป้งเอาตายแล้วหรือครับนี่ นะครับตอนนี้ก็ได้มาห้าต่อสองแล้วนะครับเออ นะครับเป้ง ตวัดเป้ง อยู่ครับตึงอยู่ครับตึงอยู่ครับ เป้ง อืม เป้ง กระโดดซับหมุนเพียงไม่โดน เป้ง เป้ง เฮ้ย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 เดี๋ยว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 พันยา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 ก่อนเอาเอาเอาอะไรวะคือขังไม่ได้เอาได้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  นี่พันยาแบบนี้แม่งเลยนะครับเออ มีลิงอยู่ก็ไม่แปลงร่างพันยานะครับเออ เพิ่งคิดได้ไง มาโผล่มาครับ เป้ง เป้ง นี่กระโดดเอ้ย กลางไอ้วองูแดงมาเลย อึบ เป้ง ไม่โดน เป้ง เป้ง ออกมาครับ เป้งอ้าวอ้าวอีกแล้วไม่ตายมันเป็นอะไรของมันทำไมยิงไม่ตายเดี๋ยวต้องยิงสองรอบใช่ไหมเนี่ยเป้ง เป้ง โอ้พันยาไปพันยาไปอ่าเดี๋ยวตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป๊กเป๊ก เฮ้ยตะกี้นี่ก็ โดนอัดตัวตายนะครับผมอือ ถือว่าตึงอยู่นะครับเนี่ยเออ ตึงอยู่ตึงอยู่แค่เกิดความผิดพลาดนะครับคนเราไม่ใช่ว่าจะยิงหัวกันง่ายๆใช่ไหมเออ ก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเป็นธรรมดาครับผมเข้าใจนะครับเออเพราะผมก็เป็นบ่อยไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยปึ๊บปึ๊บ ออกมาครับ จังหวะนี้กระโดด เป้ง เฮ้อ อ่าเห็นไหม ยิงอย่างคมเลยนะครับไอ้ปืนปิ้วปิ้วนะครับปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ ตาตะกี้นี่เจอปืนปิ้วปิ้วยิงนะครับปืนอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าเวลาผมเอาไปยิงมันได้ยินเสียงปิ้วปิ้วปิ้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา งูงู งูแดงออกมาเลยครับ เป้ง หันแน่เป้ง จะเหลี่ยมแล้วครับไม่มีทางครับผมเห็นนะเออ อ้าว ด่านเก่านี่หว่า ที่เดิมไหม น่าจะที่เดิมอ่ะเนาะ ไม่ต้องซื้ออะไรไปละแค่นี้แหละ นี่ก็เฟี้ยวแล้วครับแค่นี้ครับเออ หายไปอาทิตย์หนึ่งนี่ ไม่ต้องสงสัยเลยครับไปดันแรงแดงมาครับเห็นไหมเนี่ยเสื้อสีแดง ไงเทพไหมล่ะครับอือ เอาเอาเอารถโอ้โห กระโดดเล่นไม่ได้เลยครับเนี่ย เล่นไม่พิ้วเท่าไหร่ก็ ขอกราบอภัยนะครับคือ ผมสเต็ปก็แบบนี้นะครับเดี๋ยวพยายามพัฒนาสเต็ปตัวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนคาตาพูด เป้ง ปึ๊บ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 นี่วางไอ้วอ เป้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันย่อหรือมันจะวางไอ้วอของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยมามาแบบไวๆ เป้ง เดี๋ยว อะไรย่อ ย่อเหรอ อ่ะมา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  เป้ง จบ แล้ว สวัสดีครับ <laughs> คนไทยออกแบบครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ เอ่อใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะเออ นะขอแค่นี้แหละ ไปละ จบคลิปหน้าเจอกัน บาย